โอ้มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ สักพักหนึ่งกระจกก็จะลดลงทั้ง4บาน นี่ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ เวลาเปิดประตูปุ๊บ กดค้างไว้ไฟเลี้ยวก็ติด เครื่องยนต์ติดนี่เกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับ นี่นะครับสวยเลยน็อตฝากระโปรงไม่แกะนะครับเฮ้ยมันจะมีศูนย์หรือเปล่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมสุดยอดรถกระบะน่าใช้สุดคุ้มนะครับสำหรับตัวผมนะผมมองว่าในตลาดปัจจุบันยังคงเป็นที่น่าใช้เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นที่มีน้อยในตลาดแล้วกันนะฮะก็มีหลายท่านบอกว่าเฮ้ยมันจะมีศูนย์หรือเปล่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า แล้วราคามันจะขายต่อมันจะเป็นยังไงนะครับต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าในรถกลุ่มนี้เองนะครับคนที่ใช้อยู่คนที่มีอยู่ตอนนี้ แทบจะไม่อยากขายนะครับเพราะด้วยความที่บอกว่าเอ้ยซื้อมาตั้งเป็นล้านนะครับมาถึงตอนนี้ไม่กี่บาทเองนะครับเขาก็เก็บไว้เขาก็ไม่ขายเรื่องของอะไรเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับเพราะว่าศูนย์บริการก็ยังคงให้บริการอยู่นะครับเชฟโรเลตนะ COLORado คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นตัว high country ที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ผมว่าคุ้มค่าสุดแล้วนะครับด้วย option ด้วยหน้าตาหรือว่าของแต่งที่ให้มาเนี่ยผมมองว่าคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้ปี 2017 ครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี Duramax รุ่นนี้ถือว่าแรงใช้ได้นะครับเพราะ เชฟโรเลตเนี่ยยกเลิกเครื่องยนต์เนี่ยที่เป็น 2.8 ไปแล้วนะครับแล้วก็มาทำตลาดในเรื่องของเครื่องยนต์ 2,500 เพราะว่าเทรนด์โลกตอนนี้เขาจะไปในเรื่องของประหยัดน้ำมันขึ้น แล้วก็เรียกว่าปล่อยก๊าซมลพิษได้น้อยลงนะครับก็เลยทำเครื่องยนต์ที่เล็กลงนะครับแต่ต้องบอกว่า 2,500 ก็จริงนะแต่แรงม้าได้ถึง 180 แรงม้าเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็น VGT นะ VG Turbo นั่นแหละนะครับมีครีบเทอร์โบแปรผันเข้ามาอัดอากาศ ที่เยอะขึ้นนะครับทำให้เรื่องของพละกำลังเนี่ยดีเลยนะครับ ก็ top speed 180 185 ประมาณนี้นะ เขาล็อกไว้ที่ 185 แต่น่าจะไปได้ไกลกว่านั้นอยู่นะครับตอนนั้นที่ออกเปิดตัวมาก็ 996,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นออโต้นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นตัว Storm เขาเรียกว่าเป็นตัว high country Storm อันนั้น1ล้านกับ 20,000นะฮะก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะตัว Storm ก็มีหน้าตาที่สีดำเพิ่มขึ้นนะกระจังหน้ามีโลโก้ใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมว่าคราวนี้เพียงพอแล้วมาดูตัวรถกันนะครับคันนี้เขาก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าเห็นไหมฝากระโปรงหน้าเขาจะมีสติกเกอร์สีดำนะครับแล้วก็ราวหลังคานะ rack หลังคาตรงนี้เขาจะมีคานขวางมาให้จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ ที่เห็นชัดๆก็จะมีด้านหลังนะครับที่เป็น sport bar ที่ติดตั้งเป็น sport bar ที่ ผมว่าลงตัวกับรถ 4 ประตูนะครับ แล้วก็มีโลโก้ High Country มาให้นะครับ นี่นะครับสวยเลยผมว่าด้วยความที่ body รถขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เหลี่ยมมุมสวยนะสำหรับเชฟผมว่าเขาออกแบบได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ท่านผู้ชมครับไม่ใช่4x4นะอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดหลอกมานะเพราะว่าคือมันครบหมดแล้วไงนะฮะ body ภายนอกหรือว่าจะเป็นของแต่งต่างๆนี่คือมันมาทางออฟโรดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อเนี่ยพวกนี้นะครับคิ้วล้อต่างๆคือให้ออฟโรดมาเลยนะครับแต่เป็นขับ2นะเนี่ยเล่าให้ฟังเอาหล่อเอาหล่อนะประมาณนี้เดี๋ยวดูรอบคันด้วยเลยก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมราวหลังคาแล้วก็พวก sport bar เนี่ยผมว่าสวยนะครับมีเขามีเว้าหลบตัวไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับไฟเบรกเขาจะอยู่บนหลังคาเห็นชัดนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็อาจจะอยู่ตรงฝาท้ายแต่ถ้าเป็น D-Max กับตัวเชฟเนี่ยเขาเอาไว้บนหัวเก๋งเลยนะครับคือเห็นแต่ไกลบางทีรถมันบังไงนะครับมันก็เห็นง่ายนะครับ นี่ด้านหลังก็ สวยงามนะครับนี่ตัวนี้ก็จะมีกล้องฝังนะครับ นี่แทบจะไม่เห็นแต่ก่อนเขาก็จะเป็นแบบมีครอบๆใช่ไหมอันนี้ฝังไว้เลยนะครับแทบจะ เนียนเลยนะครับมองไม่เห็น <laughs> ประมาณนี้นี่มี High Country อยู่ตรงนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับบันไดท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเห็นไหม มีเซ็นเซอร์ให้โอ้ option เยอะดีนะครับชอบเพราะว่า มันเป็นรถที่คือพอผ่านมาเป็นยุคนี้แล้วเนี่ยราคาน่าใช้แล้วก็ option ที่ให้มาคุ้มค่านะครับไฟท้ายเนี่ยก็เป็น LED นะนี่ครับหลอดเป็น LED นะครับแต่พวกไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยพวกนี้ก็ยังเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนอยู่ก็พวกนี้นะครับ เปลี่ยนราคาไม่แพงไงนะครับอันนี้ safe แต่ไฟ ท้ายเนี่ยเป็น LED เนาะนะครับเบียดประมาณนี้ประมาณนี้สวยนะ นี่ล้อก็สวยนะครับล้อขอบ 18 นิ้วลายที่เป็นลายใหม่แล้วเนี่ยก็ปัดเงาด้านหน้านะครับนี่ยาง Bridgestone อันนี้ยางประมาณปี 2021 นะแต่ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับสวยอยู่ นะ ประมาณนี้นี่ผมพาดูรอบคันเลยนะว่าท่านผู้ชมก็จะได้เห็นว่าความสวยความหล่อคือผมยังมองในปัจจุบันยังคงหล่ออยู่เลยนะใช้ได้จริงๆเสียดายไม่ทำตลาดต่อในเมืองไทยนะครับเพราะว่าไม่งั้นนี่คือผมว่าเชฟเนี่ยยังเห็นใน ภาพตอนนี้ที่เขาลงเป็นของเมืองนอกที่เขาเปิดตัวในตลาดเนี่ยก็ถือว่าหล่อเลยนะครับไม่แพ้ค่ายอื่น <laughs> อย่างตัวเนี้ยผมว่าก็ยังหล่ออยู่เลยนะเนี่ยด้วยหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวขึ้นแล้วก็มีความเป็นกระบะ ฝั่งของอเมริกันอะไรเงี้ยนะครับก็ดูหล่อขึ้นมานะครับเนี่ยผมชอบเขาเอาตัวเสาหนวดกุ้งเนี่ยเสาอากาศไปไว้ตรงกลางมันก็ไม่เกะกะนะครับดูแล้วมันก็เหมือนเข้ากับตัวรถดีนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ดู body ดูของแต่งที่เป็นรุ่นพิเศษเนี่ยนะครับดูจากภายนอกก็จะประมาณนี้นะฮะบอกราคานี่บอกราคาเลยแจ้งไปแล้วว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยนะคะราคานะ 996,000 บาทเอาเหลือแค่ไม่กี่เหลืออีก 4,000 นะครับก็จะล้านหนึ่งนะครับเอาว่าคนผ่อนนะล้านกว่าอยู่แล้วแหละนะครับวันนี้นะครับขอขายราคา 335,000 บาทแล้วกันนะฮะ 335,000 บาท คันก่อน ผมแจ้งท่านผู้ชมก่อนคันนั้นปี 2016 ไม่ใช่ตัว high country ด้วยผมส่งต่อไปในราคา 330,000 นี่แหละเท่าๆกันนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าใครที่หาอยู่ใครที่พลาดคันนั้นไปนะครับมีหลายท่านที่ทักเข้ามานะอยากมีรถคันเดิมที่เคยใช้เชฟแล้วก็แล้วแต่หรือว่าเป็นรุ่นอื่นอยากจะเอามาแลกนะครับอยากจะได้กระบะ4ประตูที่มีออปชั่นครบๆเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเนี่ยนะครับก็อยากเอามาแลกมา turn มาแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าได้รถไปหรือยังนะแต่เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ผมได้สีขาวมาแล้วแล้วก็เป็นตัว high country ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะ 335,000 บาทนะครับอ่ะ โอเคดูรอบคันไปแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะฮะเดี๋ยวผมยังไม่พาเข้าไปดูภายใน เดี๋ยวให้ดูออปชันนี้ก่อนนะครับกุญแจมี2ดอกนะครับมีดอกหนึ่งเป็นดอกรีโมทแต่ก็ลอกๆหน่อยนะครับตามอายุแต่ไม่ขาดนะไม่ขาดแล้วก็มีดอกหนึ่งที่เป็นดอก อันนี้เป็นดอกสำรองแต่ก็สตาร์ทได้นะครับแต่จะไม่มีรีโมทนะไม่มีปุ่มกดอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังออปชันที่ผมชอบก็คือออปชันสตาร์ทรถ โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปสตาร์ทบนรถก็คือสตาร์ทนอกรถเนี่ยนะครับออปชันนี้ในยุคนั้นนะผมต้องบอกว่าเป็นกระบะเจ้าแรกของเมืองไทยเลยนะที่ให้มานะครับเพราะว่าในยุคนั้นก็จะมีปี 16-17 เนี่ยเขาจะมี Civic นะฮะ Honda Civic ที่เป็น FC สตาร์ทนอกรถเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกระบะนี่ถือเป็นเจ้าแรกเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับออปชันก็คือกดล็อกก่อนนะครับกดล็อกแล้วก็เนี่ยไฟก็จะกระพริบขึ้นมาแล้วกดปุ่มตรงนี้นะครับด้านล่าง นะกดค้างไว้ไฟเลี้ยวก็ติดเครื่องยนต์ติด air condition ทำงานนะครับนี่เมืองไทยเมืองร้อนนะก็เปิดรอนี่เห็นไหมเสียงคอมแอร์อะไรทำงานแล้วคือเปิดรอ คนขับขึ้นไปขับหรือว่าผู้โดยสารเนี่ยจะได้ไม่ร้อนนะครับอันนี้ผมชอบออปชันนี้เลยนะครับแต่ตัวรถเนี่ยยังล็อกอยู่นะครับ คือตัวรถเนี่ยยังล็อกเพราะว่าคือเปิดไว้นะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่กับรถไงแล้วเวลาเอาของอะไรไว้ในรถแล้วไปเปิดล็อกก็อาจจะหายได้นะครับเพราะฉะนั้นสตาร์ทนอกรถต้องล็อกรถด้วยอ่ะนี่ประมาณนี้นะนี่คือสตาร์ทแล้วโอเค ทีนี้เวลาเราจะดับนะครับก็ต้องปลดล็อกแล้วก็เข้าไปดับข้างในนะครับเสียบกุญแจดับปกติเลยนะครับ เนี่ยแอร์ทำงานปกติเลยนะ เย็นฉ่ำเลยนะครับนี่ก็ดับก็คือบิดมาตรง สตาร์ทก่อนแล้วก็ดับเครื่องปกติอันนี้คือออปชันหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ ออปชันที่2ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ เวลาเปิดประตูปุ๊บ กระจกนะครับจะลดลงประมาณสัก2นิ้วนะครับเพื่อระบายแรงอัดในแรงอัดอากาศในห้องโดยสารให้มันปิดง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องปิดออกแรงเยอะนะครับผมชอบนะเนี่ยมันก็ดูเท่ดีด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยปิดง่ายนะครับปุ๊บมันก็สามารถที่จะ อากาศมันก็ดันออกมามันก็ไม่ต้องปิดแรงนะครับนี่ประมาณนี้ออปชันที่2ออปชันที่3ที่ผมชอบก็คือสามารถลดกระจกนะครับลงทั้ง4บานจากรีโมทได้เลยนะนี่โอ้พาดูออปชันเยอะเลยเกินตอนนี้ล็อกรถนะฮะแล้วก็ปลดล็อกปุ่มนี้นะครับแล้วก็กดค้างไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ กดค้าง สักพักหนึ่งกระจกก็จะลดลงทั้ง4บานนี่ แต่บานหลังลงไม่สุดนะเพราะเนื่องจากว่าตัวบานกระจกมันก็จะได้แค่นี้อันนี้คือสุดแล้วนะครับฝั่งใช่ไหมสองฝั่งเท่ากันอันนี้คือเปิด ระบายความร้อนนะครับนี่เวลารถจอดตากแดดก็ย้ำว่าเป็นในบ้านของเรานะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยบางทีของอะไรต่างๆวางไว้ในรถมันก็จะหายได้นะครับเพราะรถจริงๆก็ไม่ได้ล็อกนะมันก็จะปลดล็อกให้เพราะว่าเรากดปลดล็อกนะครับนี่ option นี้ชอบมากนะครับเวลาเราจะปิดก็กดล็อกนะครับแล้วก็กดล็อกเนี่ยแหละค้างไว้ นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ผมชอบ <laughs> อันนี้คือเล่าให้ฟังว่า มันท่านผู้ชมลองเทียบดูนะว่ามีกระบะค่ายไหนเนี่ยที่ให้มานะครับ และอีกอย่างนี้ผมชอบนะ Chevrolet Colorado รุ่นนี้นะครับ ให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วนะ คือต้องบอกว่าให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาตั้งแต่ปี 2016-17 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็มีกระบะหลายๆค่ายที่เพิ่งจะมีพวงมาลัยไฟฟ้านี่มีแซะเข้าอีกนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าก็ เขาให้มาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นรถ body ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเวลาเลี้ยวเวลาอะไรมันก็จะสะดวกกว่าที่เป็นพวงมาลัยไฮดรอลิกนะครับนี่ option ประมาณนี้นะประมาณนี้เล่าให้ฟังเนี่ยฟิล์มติดใหม่ทั้งคันเช่นเคยนะครับแต่คันนี้ผมไม่ได้เก็บสีทั้งคันนะเพราะว่าตัวรถสวยอยู่แล้วนะครับเล่าให้ฟังมาดูภายในกันหน่อยเดี๋ยวปลดล็อกก่อนโอเค นี่นะครับ ซึ่งในตัว High Country นะครับจะแตกต่างจากตัวธรรมดาก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับและมีเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ซึ่งก็หน้าตาคล้ายกันกับเจ้า Isuzu D-Max <laughs> เอาง่ายๆก็ D-Max นี่แหละนะครับเพราะตัวเบาะเองหรือว่าทรงเบาะอะไรต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับ เนี่ยสิ่งที่แตกต่างก็คือได้เบาะไฟฟ้ามานะครับมีคำว่า High Country อยู่ตรงหัวเบาะนี่นะครับ นี่สัญลักษณ์ตรงนี้ ตัวเบาะสวยนะกระชับหุ้มโอบไหล่โอบหลังดีเลยนะครับนี่ตรงกลางก็จะมีเป็นเบาะรูให้ระบายความร้อนนั่งก็จะสบายๆเพราะว่ามันโอบไหล่ดีโอบหลังดีอยู่แล้วผมลองนั่งดูนะคนตัวใหญ่ก็นั่งได้สบายนะครับ นี่อย่างหนึ่งแล้วนะอย่างที่2ครับแผงประตูตรงนี้จะมีคำว่า High Country พร้อมกับ ตัว ด้านเนี้ยตรงพลาสติกตรงเนี้ยก็จะเป็น สีดำเป็น no black แล้วนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีหนังบุนุ่มให้นะครับประมาณนี้ พวกควบคุมต่างๆก็ล็อก central lock อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับง่ายๆมาขยับมาด้านในนะครับพวงมาลัยนี่พวงมาลัยก็ทรงคล้ายๆนะต้องบอกว่าทรงคล้ายๆกับ Isuzu D-Max นั่นแหละนะครับแต่ก็มีโลโก้โบสีทองเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับมี cruise control แล้วก็มีควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็จะมีตัว นี่ฮะ เตือนการชนด้านหน้านะครับ นะแยกออกมาจากตรงนี้นะเพราะว่าในส่วนของ option ต่างๆอื่นๆนั้นจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมดูตรงนู้นนะ นี่เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่า นะครับ อยากเล่าออปชันเหลือเกินเพราะว่ารถกระบะออปชันเยอะๆนี่ชอบนะครับ นี่เวลาที่ เราใช้งานมันก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกใช้นะเพราะว่าระบบความปลอดภัยเขาเยอะจริงๆนะครับนี่ก็จะมี keep lane เห็นไหมครับนี่มี VSC นะแล้วก็มีช่วยเหลือบนทางลาดชันต่างๆตัวนี้ Park Sensor ปิดได้นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับบางคนก็ได้ใช้บางคนก็ไม่ได้ใช้สามารถปิดได้แยกออกมาจากจอบางคนบางคันบางรุ่นเนี่ยต้องไปควบคุมที่จอนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะผมในความคิดผมนะครับ นี่เกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับ สามารถที่จะเล่นบวกลบได้เหมือนกันนะครับเลื่อนมาฝั่งนี้อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับอัตราทดใช้ได้นะครับ6เกียร์กับเครื่องยนต์ 2,500 โอเคได้นะคือว่าขับเดินทางไกลอะไรต่างๆรอบใช้ได้นะครับ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นเชฟรุ่นก่อนนะครับในสมัยแรกๆเลยเนาะเขาก็จะบอกว่ามันยกจากอีซูมาเลยทั้งหน้าตาทั้งคอนโซลอะไรต่างๆเหมือนกันเลยนะครับแต่พอยุคใหม่ๆเนี่ย เชฟเขาก็ให้เป็นดีไซน์ของเขาเลยนะเห็นไหมมีความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเนี่ยสวยเลยนะครับ นี่ ก็จะมีรุ่นหนึ่งนะครับก็จะมีรุ่นหนึ่งที่เห็นท่านผู้ชมเห็นรูตรงนี้ไหม ก็จะมีที่วางแก้วที่เสียบเข้าไปใส่ตรงนี้แล้วนี่ซื้อเพิ่มได้นะซื้อแยกได้ใน Lazada ก็มีนะครับแต่คือบอกเลยว่าสามารถออปชันเพิ่มเนี่ยตรงนี้เสียบได้อันนี้ชอบนะครับ โอเคนะใช้ได้แล้วก็เชฟรุ่นนี้นะครับให้ความปลอดภัยนอกจากที่จะเป็น keep lane VSC หรือว่าเตือนการชนด้านหน้าเนี่ยอันนี้ผมชอบเตือนการชนด้านหน้าคือเตือนนะไม่ใช่เบรกไม่ให้เบรกให้นะคือเตือนมันจะพริบแวบๆตัวกระจกมันจะเตือนขึ้นไปบนกระจกพวกนี้ออปชั่นคือดีมากแล้วนะครับ ยังให้ความปลอดภัยเมื่อชนแล้วนะก็คือ Airbag นะครับปกติเขาจะให้คู่หน้าใช่ไหมอันนี้เชฟให้มา3ใบนะครับด้านล่างอีกตัวหนึ่งนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับตรงหัวเข่าให้อีกหนึ่ง นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยสามารถยุบตัวได้นะครับถ้าเกิดเหตุแล้วก็จะไม่อัดเข้าไปที่พวงมาลัยพวงมาลัยเขายุบตัวได้และอีกอย่างที่ชอบก็คือ belt ครับ ดึงกลับอัตโนมัติด้วยนะครับถ้าเกิดเหตุขึ้นมาก็สามารถที่จะดึงรัด ผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารฝั่งเนี้ย รัดกับตัวเบาะได้นะครับอันนี้ผมชอบ <laughs> ออปชั่นคือเป็นรุ่นหนึ่งที่เนี่ยเล่าให้ฟังก็เยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะขอสตาร์ทหน่อย ชึบ ไม่ต้องเหยียบเบรกก็สตาร์ทได้นะอันนี้เล่าให้ฟังว่า บางรุ่นก็ต้องเหยียบเบรกก่อนที่จะสตาร์ทได้แต่เชฟไม่ต้องเหยียบเบรกก็สตาร์ทได้แต่ก็ต้องเข้าเกียร์ P หรือเกียร์ N เหมือนเดิมนะ <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังนะครับอ่ะดูเลขไมล์กันหน่อยครับดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เอาเห็นไหมเขามีเซ็นเซอร์เขาบอกว่าให้ตรวจสอบไฟ สองทะเบียนนะนี่คือแสดงว่าหลอดไฟขาดนะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหคือออปชันเยอะมากนะครับ เนี่ย เลขไมล์ให้ดูเลขไมล์ก่อน 213,000 กิโลนะครับ 213,000 กิโลสำหรับรถปี 2017 ส่วนตัวผมก็มองว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ เพราะว่ารถก็กี่ปีแล้วล่ะ 2017 ตอนนี้ 24 7 ปี7 ปีก็ไม่เยอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับไอ้นี่ปุ่มไอ้ไฟกระพริบแป๊บแป๊บตรงนี้ คือคันนี้มีเตือนลมยางนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง นะครับ นี่นะครับ เนื่องจากว่าตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมไปสั่งให้เพิ่มผมเคยสั่งอยู่คันก่อนนะครับไอ้คือเซ็นเซอร์ตัวข้างหลังเนี่ยมันอาจจะ มีปัญหาก็คืออาจจะเสียนะครับเซ็นเซอร์ล้อหลังซ้ายนะครับ คือแต่ละล้อก็จะมีปริมาณแรงลมนะครับ ของแต่ละล้อเนี่ย บอกเลยว่ากี่ กิโลปาสคาลนะครับแปลงเป็น ปอนด์ก็จะอยู่ประมาณสัก30หน่อยๆเนาะนะครับแต่ก็คืออันเนี้ยเตือนว่า ล้อหลังซ้ายเนี่ยมัน ไม่เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับคือถ้ามันอ่อนเนี่ยมันก็จะโชว์เหมือนกันนะแต่ก็จะขึ้นเป็น ปริมาณแรงลมที่น้อยนะครับแรงดันที่น้อยแต่อันเนี้ยคือไม่ขึ้นแสดงว่าเซ็นเซอร์มันเสียผมเคยเปลี่ยนนะครับหน้าจอเขาก็ เตือนตัวสีส้มๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลายคนว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ option อื่นๆนะผมชอบ เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยประหยัดน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยวิ่งกี่กิโลลิตรเนี่ยเฉลี่ยตอนนี้ 12-13 กิโลเมตรนะต่อลิตรนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกหมดเลย แล้วก็เนี่ย keep range ตอนนี้ อีกกี่กิโลต้องไปเติมน้ำมันก็คือ167กิโลอันนี้ option ที่น่าใช้เลยนะ <laughs> นี่นะครับเนี่ยนะครับก็จะมีหลายๆอย่างที่ใช้ได้นะครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้มันจะมี อุณหภูมิภายนอกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะคือเล่นได้เยอะมากนะนี่แรงดันแบตเตอรี่นี่ผมชอบตรงนี้เพราะว่าคือถ้าเป็นรถรุ่นอื่นต้องซื้อ Defi มาเพิ่มนะครับเพื่อเช็คแรงดันของแบตเตอรี่ดูว่าไดชาร์จเราเนี่ยสมบูรณ์ไหมชาร์จมาอย่างตอนนี้มันชาร์จได้อยู่ประมาณสัก 14.5 โวลต์นะครับอันนี้คือแรงดันปกติในการชาร์จแต่ถ้าเป็นก็คือ 12 โวลต์ใช่ไหมฮะแบตเตอรี่เราแต่ก็ต้องชาร์จก็คือต้องเกินไปประมาณ 1-2 โวลต์อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือปกตินะครับแต่ถ้ามันลดลงหรืออะไรต่างๆเราจะรู้เลยนะครับอันนี้เขาก็จะมีบอกให้นะครับชอบนี่เห็นไหมอุณหภูมิน้ำมันหล่อเย็น อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นก็คือ อุณหภูมิของหม้อน้ำนะครับ61 องศานะครับโดยประมาณก็ประมาณไม่เกิน 80 องศา 80-90 แล้วแต่นะครับแต่ไม่ถึง100นะเพราะถ้านั้นคือเกินไปแล้วนอกจากไอ เขาเรียกว่าตัว วัด ความร้อนแล้วนะครับมันยังมีมาบอกตรงนี้ด้วยอันนี้โอ้โหผมพูดละเอียดนิดนึงนะ <laughs> ว่า คืออยากโชว์ว่ามันเยอะจริงๆนะครับนี่เห็นไหมมีอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ด้วย นะครับ เนี่ยโหมดยางอันนี้เขาจะบอกว่ายางมันเบานะครับต่างๆนี่นะครับเตือนความเร็วอันนี้ปิดไว้นะครับก็ตั้งได้นะครับนี่เห็นไหมโอ้เยอะเยอะเยอะใช้ได้ใช้ได้ อ่ะประมาณนี้นะครับต้องลองที่ผู้ชมฟังว่านี่อัตราสิ้นเปลืองต่างๆ ก็มีบอกหน้าจออาจจะดูเล็กๆแต่ค่อนข้างที่จะให้มาครบนี่เล่าให้ฟังนะครับ เนี่ยมี book service ด้วย นะครับ มี book service ประกันเหลือเปล่า มีประกันใช่ไหม นี่ป.1 เหลือกี่เดือนนะเพราะว่าเห็นว่าเพิ่งต่อนะ
เดือน 10 เดือน 10 ปี 68
เดือน 10เดือน 10 ปี 68 ใช่ไหมโอ้มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับแต่กรมธรรม์เดี๋ยวผมหาดูอีกทีนะครับแต่มีป.1 แน่นอนเพราะว่าเจ้าของเดิมแจ้งผมว่าเพิ่งต่อแล้วก็น่าจะหมดปีหน้าเลยนะครับอันนี้แจ้งว่ามีให้นะโอเคไปดูห้องเครื่องไปดูห้องเครื่อง เดี๋ยวเปิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะบอกว่าไม่พาดูข้างหลังเลยนั่งสบายหรือเปล่า นี่ ผมชอบด้านหลังนี่แหละเพราะว่านั่งก็คือมันขนาดใหญ่มันเหมือนอีซูเลยนะครับเหมือน D-Max เลยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเบาะหนังแล้วก็ที่วางขาอะไรต่างๆมันกว้างนะครับอีซูเขาให้มาดีอยู่แล้วกับเชฟเขาก็เลยพัฒนาร่วมกันที่วางแขนก็มีให้นะ นี่ ตัวเบาะแถวที่3ก็จะมีหัวหมอนเล็กๆให้นะครับไม่ใช่แถวที่3ลำดับเขาเรียกว่าเป็นที่นั่ง คนที่5เพราะว่าเนี่ย4ที่นั่งแล้วก็คนที่5สามารถนั่งได้เพราะว่ามีหัวหมอนนะครับประมาณนี้โอเคนะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ชึบ แฟบ โอเค แน่นอนครับสำหรับเครื่องยนต์ก็เหมือนที่บอกไปแล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc VGT นะหรือว่า VG Turbo นั่นแหละนะครับเป็นเทอร์โบแปรผันแรงม้าก็180 แรงม้าผมชอบนะตัว XLD 25 นี่คือแรงคือเขาจะมี2บล็อก เป็นตัว 2.5 เป็น 2.5 ที่ไม่ใช่ VG ตัวนั้นจะ 163 แรงม้าจะไปอยู่ในตัวเตี้ยนะครับตัวกระบะตัวเตี้ยรุ่น standard ทั่วไป4ประตูตัวเตี้ยอะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น180แรงม้านะครับแรงมากใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า top speed นะดูในรีวิวโอ้โหทำได้ถึง 185 เลยอันนี้เขาล็อกไว้ที่ 185 ใช้ได้นะ นะครับห้องเครื่องเดิมๆนะฝากระโปรงแน่นอนน็อตไม่แกะนะครับ ผมชอบนะเชฟนี่เห็นไหมพวกอย่างซีล โฟมฟองน้ำอะไรพวกต่างๆอย่างเงี้ยฝั่งนู้นมีให้หมดเลยคือ เขาทำมาเพื่อลดนะครับเสียงรบกวนในห้องเครื่องเนี่ยเข้าไปในห้องโดยสารคือฟังจากข้างนอกเหมือนเสียงมันดังนะผมสตาร์ทนี่คือโอ้เชฟรู้สึกจะคำรามเหลือเกินนะครับแต่ พอเข้าไปอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยครับค่อนข้างจะเงียบนะครับเนี่ยเป็นพวกโฟมพวกอะไรต่างๆเขาทำมาดีนะพวกบุอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างใช้ได้นะครับเนี่ยแน่นอนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่แกะนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคันนี้เล่าให้ฟังเจ้าของเดิมมือเดียวเลยนะคนเดียวมือเดียวอยู่บ้านเรานี่แหละศรีสะเกษบ้านเรานี่แหละไม่ใช่รถจังหวัดอื่นนะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสติ๊กเกอร์มอกต่างๆคันนี้แผ่นกันความร้อนสวยกว่าคันเดิมอีกนะเนี่ยคันนี้ดูเรียบร้อยนะครับใช้ได้นะ นี่พาดูห้องเครื่องดูอะไรต่างๆแล้วนะครับ นี่ก็ต้องย้ำกับท่านผู้ชมว่าด้วยราคานะครับ 300,000 กว่าบาทก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็ได้ออปชั่นเหมือนที่เล่าให้ฟังนะครับว่า มันเหนือกว่ารถกระบะในค่ายอื่นในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับ พอสมควรนะครับราคา 335,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะครับมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เจ้าของเดิมอัปเกรดมาก็คือใส่โช้คอามาด้านะครับเป็นแกน 20 มิลนะครับแกน 20 มิลมา 4 ต้นเลยอันนี้ก็แน่นอนรถใหญ่ๆนะครับ น้ำหนักเยอะอันนี้2 ตัน 2 ตัน1อาตีไว้ 2 ตันแล้วกันรถ 2 ตันนะครับถ้าโช้คไม่หนึบไม่นิ่มเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ ขับไม่ค่อยดีนะครับแต่เชฟผมมั่นใจแล้วขับในความเร็วสูงหรือว่าขับทั่วไปเดี๋ยวผมว่าเชฟเนี่ยทำช่วงล่างได้ดี เรียกได้ว่าดีกว่าบางค่ายแล้วกันนะครับในตลาดก็ถือว่าเชฟเป็นที่ยอมรับนะครับในเรื่องของช่วงล่างแต่ตัวนี้อัปเกรดมาเพิ่มด้วยนะครับเป็นของอามาด้านะครับเป็นอามาด้า4ต้นเลยแล้วก็มีการโค้งให้ด้วยด้านหลังนะครับ นะบอกราคาไปแล้ว 335,000 บาทใครที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 0984414994 นะครับ 0984414994 ใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับอยากจะเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้มีความพิเศษอะไรยังไงจะได้ละเอียดหน่อยนะครับหลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่า ไม่สะดวกเดินทางมาดูคลิปก็ประกอบการตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับถ้าได้เห็นรายละเอียดที่มันมากขึ้นเป็นต่อออโต้อยู่อุบลราชธานีนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับอยู่ที่อุบลราชธานีอำเภอม่วง30นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะมาดูรถได้เลยหรือว่าอยากจะดูคลิปแยกไปนะครับว่าตรงนี้ถ่ายรายละเอียดให้ดูหน่อยก็สามารถที่จะทักเข้ามาถามได้นะครับนะเป็นต่อลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ